เอาเลยครับวันนี้เราอยู่เกม Arena Breakout กันอีกแล้วนะครับและมาอยู่กับช่อง R v 1M กันอีกแล้วนะครับและวันนี้ผมก็จะพามาเล่นคลังแสงปกติเลยนะครับตอนนี้ โอเคดูเหมือนว่าจะเชิญหรือเข้าทีมไม่ได้ก็ช่างหัวมันนะครับ และวันนี้ก็อารมณ์ดีนะครับก็จะมาพากย์คลิปนะครับ และก็จะมาลง map คลังแสงครับ120,000นะครับ ว่าผมนั่นนะจะได้มูลค่าเท่าไหร่นะครับ ภายในคลิปเดียวเลยนะครับโอเคตัดเข้าเกมแบบรวดเร็วนะครับโอเคตอนนี้เราน่ะได้อยู่ที่ใต้เรดาร์นะครับโอเคเรานั่นน่ะก็จะฟาร์มบริเวณโดยรอบนะครับตรวจสอบสถานการณ์และดูเพื่อนร่วมทีมว่าจะไปตรงไหนนะครับ โอ้โหมันก็บ่นอะไรมากนะครับ quest ภารกิจนะครับโอเคสาเหตุที่ผมเข้ามาได้ก็เป็นเพราะไอ้เศษขยะพวกนี้นะครับในที่สุดมันก็จะได้มีประโยชน์สักครั้งนะครับเป็นเศษขยะในคลังนะครับโอเคทิ้งให้หมด อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับสำหรับพวกหนูหรือพวกมือใหม่นะครับ โอเคมาจูกระสุน โอเคเอาแม็ก30นี่แหละเพราะ60เอาไว้ปะทะกับคนนะครับ มา แล้วก็ฟาร์มไปนะครับตอนนี้ โอเคเราขึ้นมาที่บนเรดาร์นะครับเพราะผมนั่นนะก็จะตรวจสอบพวกแถวเต็นท์พยาบาลนะครับ โอเคตรงนี้ไม่มี bot แฮะส่วนใหญ่ผมก็จะเห็น bot เกิดนะครับจุดนี้ ไหน มีขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีคนเกิดนะครับแถวๆตรงเต็นท์พยาบาลนะครับเราจะมาดักเขากันนะครับ โอ้โหไม่น่าเลยตอนนี้ผมพลาดแล้วนะครับที่ไม่ยิงให้เขาตายทันทีนะครับ โอ้บาชิปพลาดโอกาสที่จะฆ่าเขาไปแล้วนะครับ เขาน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับเราจะดักเขาอยู่ตรงนี้นะครับดูเหมือนว่าเขาน่าจะเข้าไปตรงเรียกว่าจุดทางเข้าจุด ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเขาเข้าไปแล้วนะครับโอ้เรียกว่าเดี๋ยวผมน่าจะดูท่าทีก่อนนะครับผมจะเข้าไปฆ่าเขานะครับโอเคตัดตอนมาที่ผมลงมาแล้วนะครับผมก็จะไปฆ่าเขานะครับตอนนี้ มาเข้ามาดิครับอาวิวไม่ได้กลัวครับโอเคกินแก้ปวดเอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับ มา วันนี้โอเคกดให้เผื่อเพื่อนจะตามมาสมทบนะครับโอเค อาวิวพร้อมแล้ว เข้าไปเลย แต่ว่าย่องดูสถานการณ์ก่อนตอนนี้ถ้าเข้าไปซีซัวอาจจะโดนดักก็ได้ โอ้เขาเข้าไปในคลังแสงแล้วนะครับ มา ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าไปในคลังแสงจริงแล้วนะครับตอนนี้ ไหนดูรูปสถานการณ์เอ้าเฮียกูโดนหลังโอ้โห ไอ้ what the fuck โอ้โหผมโดน ไหนเพื่อนเพื่อนชุบหน่อย เมื่อตะกี้พลาดนะครับไม่มีรอบที่2แน่นอนนะครับมาโอกาสที่2มาถึงแล้วนะครับโอกาสสุดท้าย ที่จะได้กลับมามีลมหายใจอีกครั้ง ผมจะไม่ปล่อยโอกาสนี้สูญเปล่า มา กูจะไปเอามึงเนี่ยแหละ ที่แต่กลับไปเอาศพเก่าเรียกว่าจะไม่คุ้มนะครับ เพราะผม คิดว่ามันดักอยู่ด้านหลังนะครับ โอ้โหยิงหลังผมสะพรุนเลย โอเค ดูรูปเกมนะครับถ้าเพื่อนเข้าผมก็เข้านะครับ ไปทวงเซตคืน ดูเหมือนว่าเพื่อนจะไม่ไปกับพวกเรานะครับ มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะไปตอนนี้นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เปิดสเต็ปเอาวิวได้เลยนะครับ วิ่ง เขาเรียกว่าไม่ได้วิ่งหนี เขาวิ่งไปตั้งหลักเว้ย โอเค ตอนนี้หลังประตูน้ำนะครับ ตอนนี้เพื่อนในปะทะกับคนนะครับ ที่มันเก็บ airdrop นะครับกล่องทดลองนะครับ ตอนนี้ และตอนนี้ผมก็ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับเผื่อเพื่อนชนะหรือยังไงนะครับ เพราะตอนนี้ปืนของผมแค่กระสุน3เองนะครับ เรียกได้ว่าหากระสุน4จากบอทไม่เจอนะครับ ผมก็คิดว่าจะเอาเรียกได้ว่ากระสุน4จากเซฟนะครับ ว่าจะเอามาใส่ปืนอยู่นะครับ แต่ผมดูรูปเกมก่อนนะครับ ว่าเพื่อนจะชนะไหมหรือศัตรูมีกี่คนนะครับ เรียกว่าตอนนี้สภาพเราเป็นซอมบี้นะครับ เรียกว่าเซตซอมบี้นะครับ โอเค ไหนดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับเผื่อเพื่อนชนะนะครับ โอเคแล้วมาดูศพที่เพื่อนยิงนะครับ ผมนั่นน่ะก็จะรอให้เขาเก็บศพเรียกได้ว่าครบจนหนำใจเขาก่อนนะครับ ผมไม่ใช่พวกมั่วของนะครับ ที่จะเรียกว่าไปแย่งของเขาแบบหน้าด้านๆนะครับ ผมจะรอให้เขาเรียกว่าออกจากศพนะครับ หรือฟาร์มให้เสร็จนะครับ เราถึงจะได้ไปเรียกว่าค้นของศพที่เขายิงนะครับ หรือเขาไม่เก็บนะครับ เรียกว่าเราเป็นคนแบบนั้นนะครับ เรียกว่าไม่ใช่ไอ้พวกมั่วของนะครับ ในเกมนี้นะครับ ที่สมควรที่จะโดนโปรตอฟนะครับหรือระเบิดไฟแล้วนะครับ ไม่อยากลงเอยแบบนั้นก็อย่าหาเรื่องนะครับ คนที่เขายิงได้นะครับ ไม่งั้น ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมเคยโดนแล้วนะครับ แต่ไม่ตายตอนนั้น ที่ผมเคยไปเล่นนะครับ แบบมั่วของนะครับ เคยเข็ดนะครับ ก็เลยไม่ทำนะครับ รอให้เขาเก็บแบบน้ำใจก่อนนะครับ เจ้าของศพที่เขาฆ่าครับ ก็รอไปนะครับ จนกว่าเขาจะฟาร์มให้หนำใจนะครับ และออกไปนะครับ โอเคนะครับเขาฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูเศษขยะที่เขาเหลือไว้ให้อาวิวบ้างนะครับ ตอนนี้ โอ้โห น่าสงสารชิดค้นเศษขยะหาเศษอาหารนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าเสียเซตไปแล้วนะครับ โอเค ย้ายกระเป๋าเลยนะครับ กระเป๋าเก่านี่เผื่อได้เอามาซ้อนนะครับ ยังมีกระเป๋าเก่าอีกอันเหรออู้ตั้ง3อันเลย โอ้โหเขาไม่เก็บนะครับ ก็หวานเจี๊ยบเอาวิวสิครับ โอเคนะครับ ยังถือว่าเราหน้าหนายังเป็นคนดีอยู่นะครับ ที่ไม่ไปเรียกว่าแย่งของเขาแบบหน้าด้านๆนะครับ โอเค ม้วนมาให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ เก็บเท่าที่เก็บไปได้นะครับ โอเค และเขาก็ทิ้งพวกยาพวกอะไรไว้นะครับ ก็เก็บมาให้หมดเลยนะครับ หาของที่จำเป็นที่สุดนะครับ ในการเอาชีวิตรอดนะครับ เพราะเรียกว่าถึงเราออกไปสภาพแบบนี้นะครับ ก็ไม่คุ้มเหมือนเดิมนะครับ เพราะทั้งเสียเซตและก็ค่าอุปกรณ์ตอนเกิดนะครับ ก็ปาไปเรียกว่าอู้หลายเยอะอยู่นะครับ โอเค ตัวนี้ก่อห้านะครับ สภาพก็เรียกว่าล่อแร่ จัดๆเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค เราก็จะเอา dog tag นะครับ ไปเล่นที่คลังแสงนะครับหวังว่าเพื่อนจะเข้าคลังแสงนะครับ โอเค เก็บของทุกอย่างครับที่เป็นเศษขยะตอนนี้ ฟาร์มเสร็จแล้วผมนั่นนะก็จะกะว่าไปเปิดคลังแสงนะครับ เพื่อเข้าไปเล่นด้านในคลังแสงนะครับ ถึงจะมีคนเข้าไปผมนั่นนะก็จะไปตบกับไอ้พวกที่อยู่ด้านในนี่แหละครับ โอ้เกือบลืมเรื่องนี้ไปนะครับ มาถึงครึ่งทางแล้ว โอเค มันจัว04นะครับ เรียกว่าเผื่อเกิดการปะทะเราถึงจะได้เรียกว่าได้เปรียบเรื่องกระสุนเล็กน้อยนะครับ ถึงปืนเรามันจะไม่เอื้ออำนวยถึงขั้นนั้นนะครับ โอเค reload กระสุน4ใส่แม็กทั้งหมดนะครับ และเราจะเข้าคลังแสงกันนะครับ โอเคมาสับสวิตช์คลังแสงกันนะครับ เพื่อจะเข้าไปด้านในนะครับ มานะครับสับสวิตช์เลยนะครับ โอเค ชวนให้เพื่อนเข้ามาด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนจะเข้ามาเล่นด้วยนะครับ โอเครอนะครับ โอเคนะครับ ประตูเปิดได้แล้วนะครับ โอเค เราจะเข้าไปกันแล้วนะครับ ไปเลย อาวิว สู้ๆ มึงทำได้ โอเค ดูเหมือนว่าจะมีบอทพวกลูกน้องบอสยังเหลือรอดอยู่นะครับ เราต้องกำจัดพวกมันก่อนนะครับ เพราะมันเป็นเสี้ยนหนามนะครับ โอ้โห ฟอร์โคตรดีดเลยนะครับ ฟอร์บอทนะครับ โอเค เราต้องกำจัดก่อนนะครับ ตอนนี้ ถ้าไม่กำจัดเรียกได้ว่าตอนเราออกหรือตอนเราฟาร์มนะครับ มันจะเป็นอุปสรรคนะครับ เอ้ย มึงยิงมาแต่ไหนวะ หาตัวก่อนตอนนี้ โอเค มึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ฆ่าแม่ง เอา อู้หู วิ่งอย่างไว มา สลับปืนก็ได้วะ ใช้กระสุนสี่ เฮ้ย แม่งเอ้ย กูโดน เกมนี้ก็ขาดทุนไปแล้วนะครับ เกมนี้ นี่นะครับ เป็นเกมสดๆเลยนะครับ ที่ผมเรียกว่าเล่นวันนี้นะครับ โอ้โห ขาดทุนเกมหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ และผมนั่นนะก็อยากมีเรียกได้ว่าคำถามเล็กๆน้อยๆ ถามท่านผู้ชมจนดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ว่าจะให้ผมนั่นน่ะทำคลิปแบบเรียกได้ว่าเล่นปกติเลยแบบนี้นะครับ ให้เรียกได้ว่าคอมเมนต์ใต้คลิปกด 1 นะครับ เรียกว่าถ้าอยากให้ผมนั่นน่ะเรียกว่าทำคลิป เรียกได้ว่าสลับมือใหม่ก็ให้คอมเมนต์ 2 ด้านล่างนะครับ ผมจะรอฟังทุกคนนะครับ โอเค รีบคอมเมนต์กันเลยนะครับ เพื่อที่ผมนั่นน่ะจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแนวไหนของผมนะครับ